แพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า
สวัสดีค่ะพบกับแพทย์ฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าและดิฉันสุนิสานะคะสำหรับในวันนี้เรายังคงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาการของกลุ่มโรคหัวใจที่เป็นอันตรายนะคะเฉียบพลันซึ่งอาจจะต้องเรียกแพทย์ฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้านะคะยังคงพูดคุยกับทางคุณหมอรังสฤษดิ์กาญจนวนิชนะคะแพทย์โรคหัวใจจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนครับ
ค่ะเราอาจจะได้ดูภาพรวมในเรื่องของกลุ่มโรคหัวใจไปแล้วคุณหมอก็บอกว่าอันที่เป็นปัญหาสาธารณสุขจริงๆก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะทีนี้ก็มาถึงเรื่องของอาการเนี่ยค่ะมันคุณหมอบอกว่ามีอาการแบบเจ็บแน่นหน้าอก
ใช่ครับ
อ่าค่ะ
คือคืออาการมันมีหลายแบบแต่ว่าอาการที่ ที่ที่ว่าเจอบ่อยที่สุดเนี่ยคือเจ็บแน่นหน้าอกนะฮะ
ค่ะ อืม
เอ่อเจ็บหน้าอกเนี่ยมันก็มีหลายโรคอีกอะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนที่เจ็บหน้าอกจะต้องบอกตัวเองเป็นโรคหัวใจนะฮะแต่อันที่ผมอยากจะเตือนว่าแบบนี้เนี่ยรีรอไม่ได้นะครับก็คือต้องสงสัยเป็นหัวใจแล้วก็ไม่ควรจะรอนะครับก็คือการเจ็บที่เป็นลักษณะเจ็บแน่นเหมือนอะไรกดทับ
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ แน่นแบบชนิดหายใจไม่ออก
ค่ะ
เหงื่อแตกนะครับเนาะแล้วก็
อืม
ทำอะไรต่อไม่ได้นะครับไม่ใช่แบบแน่นแล้วก็แหมยังทำงานไปเรื่อยๆอะไรได้อย่างนี้คงไม่ใช่นะครับเป็นมันจะต้องเป็นแบบเจ็บรุนแรงนะฮะแล้วก็
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
มันอาจจะมีการร้าวได้นะครับถ้าร้าวไปที่แขนโดยเฉพาะแขนซ้ายเนี่ยนะครับหรือว่าขึ้นที่คอเนี่ยอันนี้ก็จะยิ่งเหมือนเข้าไปใหญ่นะครับ
อืม อืม
ถ้ามันเป็นนานนะครับเกินห้านาทีสิบนาทีเนี่ยคือไม่ไม่ควรจะรอแล้วนะครับอันนี้คือจริงๆคำแนะนำของเราเนี่ยอยากจะให้หนึ่งหกเก้านะครับไปรับคือในในประเทศไทยเรายังมีการใช้บริการฉุกเฉินอันเนี้ยในเรื่องนี้น้อยไปหน่อยนะครับส่วนใหญ่จะใช้หนึ่งหกเก้ากับกรณีรถชนรถอุบัติเหตุเนาะแต่ว่าการเจ็บหน้าอกเนี่ยที่เราไม่ค่อยอยากให้มาโรงพยาบาลเองเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ อ่าอุบัติเหตุค่ะ ค่ะ
บางครั้งมัน มันมีการ ภาวะฉุกเฉินบางอย่างเช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะวูบไปหรือหมดสติหรือว่า
อืม
หัวใจหยุดเต้นไปได้ได้เนี่ยนะครับจะได้มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือบุคลากรพร้อมที่จะดูแล
ค่ะค่ะ เพราะในรถนั้นมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ค่ะ
มีอุปกรณ์ใช่ครับแล้วก็จะมาถึงได้เร็วกว่านะฮะ
อืม
ไม่อยากให้แบบเจ็บตีสองอย่างรุนแรงแล้วก็โอ้ไม่เป็นไรทนไปก่อนเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวลูกตื่นก่อนเกรงใจลูกหลานอย่างนี้นี่
ค่ะ ไม่ได้เลยนะคะค่ะ
ไม่ได้ครับเพราะว่า อาการนี้มันบ่งบอกว่าหลอดเลือดมันอุดตันแล้วกล้ามเนื้อขาดเลือดแล้วเพราะถ้ากล้ามเนื้อขาดเลือดเรามีเวลาไม่นานนะครับทุกๆวินาทีที่ผ่านไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะถูกทำลายไปเรื่อยๆ
อืม อืม
นั่นหมายความว่าหนึ่งมันอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรและหัวใจหยุดเต้นนะฮะระหว่างนั้นหรือถ้าไม่เกิดอย่างนั้นก็กล้ามเนื้อถูกทำลายไปมากๆก็เกิดภาวะช็อกหรือหัวใจล้มเหลวน้ำท่วมปอดเฉียบพลันต่างๆตามมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือจะเสียหายไปเอาคืนไม่ได้อะครับเพราะว่ามันมันขาดเลือดมันก็เน่ามันก็เสียไปเพราะนั้น
อืม
เวลาจึงมีมีคุณค่ามากนะครับเพราะนั้นเราจะไม่รอเด็ดขาด
อืม ค่ะ
ผลการรักษาจะดีมากๆเลยนะครับถ้าเรามาถึงมือหมอในภายในตั้งแต่เอาเป็นว่าเอายอมให้ถึงสัก สองสาม ชั่วโมงเนี่ยนะฮะตั้งแต่จะเจ็บนะฮะเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
ค่ะ อืมค่ะเพราะบางคนคิดว่า
นะครับ นะ
เอ๊ะ ขับรถไป ไป ไปเองนี่ดูจะเร็วกว่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะว่าใน
ก็ ครับ
ระหว่างทางที่เราจะไปถึงเนี่ย มันต้องมีคนที่จะให้คำปรึกษาอะไรด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับบางที ขับแล้วบางทีเราขับเองคนเดียวแล้วเกิดเราหมดสติขึ้นมาระหว่างทางนี่เราไปไม่ถึงนะครับ
อา ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ระบบของการแพทย์ฉุกเฉินฉุกเฉินเราเนี่ยค่อนข้างจะ ทั่วถึงนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งหกเก้าเนี่ย
ค่ะ
น่าจะสามารถที่จะเข้าไปช่วยเราได้เรื่องนี้นะครับไม่ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงน่าจะช่วยได้ครับ
อืม ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวอะค่ะคุณหมอคะ อาการที่ว่าเนี่ย ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ครับ
วิธี มีวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับตัวเองไหมคะ
เอ่อไม่นะครับผมว่าโทรศัพท์เรียกดีที่สุดนะครับคืออย่าไปคือก็อาจจะมีแชร์กันในไลน์ทำอย่างงู้นอมยานี่อมยานั่นอะไรนะครับคือยาอมใต้ลิ้นเนี่ยถ้าบางคนมีเนี่ยนะครับมันอาจจะช่วยลดอาการเจ็บแน่นหน้าอกได้แต่ว่ามันไม่ได้ลด
อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
อัตราตายนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำให้หลอดเลือดเปิดขึ้นมาได้นะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะบรรเทาอาการเจ็บลงได้บ้างเสียเวลาเปล่าๆครับที่มานั่งอมอยู่เรื่อยๆให้รีบไปโรงพยาบาลดีกว่านะครับเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีแอสไพรินอยู่ในบ้านอันนี้โอเคนะฮะเคี้ยวเลยนะฮะเนาะแต่ว่าผมว่าน้อยคนจะมีแอสไพรินติดตัวอยู่ในบ้านนะครับ
อืม ค่ะ อย่างยาที่รักษาเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือผู้ป่วยจะต้องกินประจำหรือต่อเนื่อง หรือจะไปสิ้นสุดอะไรยังไงไหมคะ สำหรับยารักษาค่ะ
อันนี้ถ้าหมายความว่าคือคนไข้เหล่านี้ถ้ามีโรคประจำตัวอยู่เก่าแล้วนะไหมฮะหรือว่ายังไงแต่ช่วงนี้คือมันเป็นแบบเฉียบพลันบางคนก็ไม่เคยมีโรคอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลฮะสิ่งแรกที่แพทย์ต้องทำก็คือเขาก็จะทำสิ่งที่เรียกว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ค่ะ
นะครับก็เป็นกราฟออกมาแล้วดูว่าโอ้ตกลงใช่ไหมนะฮะ
อืม
ถ้ากราฟกราฟมันออกมามันชี้ชัดว่ามีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับเราก็จะต้องไปเอ่อ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเปิดหลอดเลือดให้อย่างเร่งด่วนนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งมีสองวิธีวิธีแรกก็คือใช้ยาเข้าไปละลายลิ่มเลือดนะครับหรือวิธีที่สองก็คือเข้าไป ส่งมาที่ศูนย์โรคหัวใจนะครับ
อืม
ถ้าอยู่โรงพยาบาลข้างนอกก็ต้องส่งตัวเข้ามาแล้วก็เปิดหลอดเลือดโดยการใส่สายสวนเข้าไปทำบอลลูนใส่สเตนต์อะไรเนี่ยนะครับที่อาจจะเคยได้ยินอันนี้คือต้องทำแบบเร่งด่วนนะครับ
อืม ค่ะ
เราเรียกว่าคือแข่งกับเวลาเลยนะฮะที่จะเปิดหลอดเลือด
อืม
อันนี้ก็คือการรักษาที่จำเป็นที่สุดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลประมาณสัก สามสี่วันแล้วก็ได้กลับบ้านนะฮะแต่แน่นอนครับก็ต้องกินยาไปตลอดไปค้นหาปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดควบคุมให้ดีไม่ให้เกิดซ้ำนะครับอาจจะต้องกินยาพวกแอสไพรินยาพวกต้านเกล็ดเลือดต่างๆที่ป้องกันไม่ให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดครับ
อืม ค่ะ ค่ะเพราะผู้ป่วยบางคนนี่คือไม่เคย ไม่เคยมีอาการบ่งชี้มาก่อนอยู่ๆก็เป็น
ถูกต้องครับจำนวนจำนวนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม
มีส่วนน้อยที่เคยเจ็บมาก่อนแล้วก็
อืม
คุ้นเคยกับสิ่งนี้ดีแต่รอบนี้อาจจะรุนแรงกว่าครั้งครั้งอื่นๆแล้วก็มาครับ
ค่ะ อัน อันนี้ก็คือเป็นอาการแบบเฉียบพลัน
เริ่มเฉียบพลัน
ที่จะต้องพบแพทย์โดยด่วน ระยะเวลาที่จะต้องส่งต่อถึงมือแพทย์นะคะ ต้องไม่เกิน
ไม่ไม่ควรจะเกินสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะฮะจริงๆแล้วในต่างประเทศที่เขาทำได้คือประชาชนที่เขามีความตื่นตัวเรื่องนี้แล้วก็
อืม ค่ะ
ระบบ การแพทย์ฉุกเฉินดีมากๆเนี่ยก็ทำได้เร็วมากนะครับภายในชั่วโมงหนึ่งก็ก็ถึงมือแล้วนะครับ
อืม อืมค่ะ
นี่ที่บ้านเราเนี่ยเป็นปัญหาทางด้านภูมิศาสตร์เนาะ
ค่ะ
เอ่อโอ้โหอยู่บนดอยเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อาค่ะ
จะจะเหมารถลงมาทีบางทีค่าเหมารถก็เท่ากับรายได้ทั้งปีแล้วอะไรเงี้ยนะครับนั่นการตัดสินใจสิ่งเหล่านี้มันทำให้การเข้าถึงบางทีมันช้าเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ดีมากคือปัจจุบันเรามีระบบเครือข่ายซึ่งโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งนะครับเขาสามารถจะส่งข้อมูลเนี่ยปรึกษามาให้กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ตลอดเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่าดูแลท่านทุกที่นะครับเพราะว่าถ้ามีอะไรปุ๊บเขาจะส่งภาพกราฟแล้วคลื่นไฟฟ้าหัวใจมาให้ข้อมูลต่างๆแล้วเราตัดสินใจเป็นพี่เลี้ยงให้ในการปรึกษาว่าจะทำยังไงแล้วก็ส่งต่อมาให้เร็วที่สุดถ้ายังอยู่อย่างแม่ฮ่องสอนระบบการส่งต่อทางอากาศเราก็มีนะฮะใช้เฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินต่างๆนี่ก็ทำกันอยู่นะฮะก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
เราทุ่มทุนทุกอย่างในช่วงแรกครับคือถ้าจะทำอะไรต้องทุ่มทุนช่วงแรกจะมาแบบอาการหนักตอนหลัง
อืม
สี่ห้า วันแล้วส่งอันนี้ไม่ค่อยได้ประโยชน์ละเพราะนั้นเราก็จะจะทำทุกอย่างให้เร็วที่สุด
อืม ค่ะ ถ้าพูดถึงศักยภาพของโรงพยาบาลบ้านเราถือว่า
ครับ ผมว่าโอเคมากนะครับคือหลายเคสเนี่ยก็คือที่เกิดในโรงพยาบาลชุมชนห่างไกลมากๆเราก็ไม่ได้ส่งมาที่ศูนย์หัวใจในการสวนหัวใจทันทีเพราะว่ากว่าจะมาถึงเดินทางสามชั่วโมงกล้ามเนื้อหัวใจพังไปหมดแล้ว
ขนาดไหน ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
เราก็จะแนะนำให้การใช้ยาละลายลิ่มเลือดซึ่งปัจจุบันมีเกือบทุกแห่งนะครับโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งในจังหวัดเชียงใหม่นี้ทุกแห่งอยู่แล้วภาคเหนือก็เกือบทุกแห่งนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นโรคที่อาจจะต้องดูแลเฝ้าระวังนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าบางทีเราอย่างที่คุณหมอบอกว่าไม่มีอาการอะไรมาก่อนเลย อยู่ๆก็เป็น
ครับแต่จะมีปัจจัยเสี่ยงครับ
อืม ค่ะ
ก็ไอ้ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันไม่มีอาการ
อืม
แล้วก็บางคนก็อาจจะเคยรู้ว่าตัวเองมีความดันโลหิตสูงครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เบื่อกินยาไม่ได้ไปทำไมโอ้โหไปทีรอคิวตั้งเยอะหมอก็พูดไม่ดีห้องยาก็ดุอีกอะไรเงี้ยสมมตินะก็เลยไม่ไปกินแล้วนะครับก็หยุดเพราะไม่รู้จะกินทำไมรู้สึกไม่มีอาการในความดันโลหิตสูงหรือเป็นเบาหวานก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรตัวเองนะฮะ
ค่ะ อา อืม ค่ะ
อันนี้แหละครับ วันหนึ่งอ่ะมันจะเกิดอันนี้เกิดขึ้นเข้าใจไหมฮะเรารักษาเบาหวานกันไปทำไมรักษาความดันไปทำไมกินยาลดไขมันกันไปทำไมเพราะป้องกันไอเหตุการณ์ร้ายอันนี้นะครับป้องกันไม่ให้เราสูญเสียชีวิตแบบกระทันหันเหล่านี้นะฮะ
อืม ค่ะ
เราไม่ได้มันไม่ได้รักษาเอ่อเพราะมันมีอาการ
อืม
นะครับอันนี้ต้องอาศัยความเข้าใจตรงนี้นะครับ
ค่ะ อย่างปัจจัยที่คุณหมอบอกนะคะ อาหารการกิน การใช้ชีวิตอะไรต่างๆ อย่างปัจจุบันเรามีปัญหาเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า
ใช่ครับ
อันนี้เป็นปัจจัยด้วยไหมคะ
อย่างยิ่งเลยครับอย่างยิ่งเลยก็คือเท่ากับการสูบบุหรี่นะครับซึ่งเป็นการสูบบุหรี่แบบจำยอมนะเราไม่รู้จะเลี่ยงยังไงนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเอง
เราดูแลตัวเองแล้วรัฐก็ต้องดูแลเราด้วยครับ
<laughs> ค่ะ
นะครับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีอาการอย่างที่คุณหมอบอกก็เรียกเลย หนึ่งหกหกเก้า
เรียกเลยไปครับคือมันฟังดูร้ายแรงแต่อยากจะบอกว่าผมมีความเชื่อมั่นนะฮะระบบสาธารณสุขของบ้านเรานะครับแล้วก็ ระบบเครือข่ายในการส่งต่อข้อมูลต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปที่โรงพยาบาลใกล้ตัวที่สุดก่อนครับไม่ใช่โอ้อยู่ไกลโอ้ไม่ได้ต้องมาโรงพยาบาลสวนดอกมันอยู่ตรงนู่นเลยไม่ต้องนะครับโรงพยาบาลใกล้ตัวใกล้ตัวก่อนแล้วเขามีระบบการส่งต่อให้
ค่ะ ก็มี ค่ะ
ถึงแม้มันจะอาจจะร้ายแรงได้แต่ถ้าเรารักษาเร็วเรารอดชีวิตครับแล้วก็ แล้วเราก็จะปลอดภัยครับ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอรังสฤษดิ์ กาญจนวนิชนะคะแพทย์โรคหัวใจจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และนี่คือแพทย์ฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าและดิฉันสุนิสาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า โทรทั่วไทย